ถ่ายวิดีโอประจำปีปี3แล้ว โอ้ย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ
เอ
บวยค่ะ
ไว้ค่ะ
ปีสามแล้วค่ะ โมนาค่ะ
วันนา หนึ่ง สอง
ก่อนกลับก่อนค่ะ
สี่ <laughs> เอ้ยน่ารักจริงเลยขอบคุณค่ะ ว้าวว้าวคุณสุราคำเอ้ยพี่เจี๊ยบนี่แน่น ว้าว มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะส้มนี่ น้ำมาแล้วมาแล้ว มาเลยค่ะเดินกลับบ้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนานา
น่ารักสวัสดีค่ะชื่อนิวค่ะ สวัสดีค่ะ
พอลล่าค่ะพอลล่า
พอลล่า กลับบ้านเร็วค่ะ ไม่กลับบ้านเหรอคะ มา อะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อกิฟค่ะ
เอ๊ะนี่คะ
ชื่อฝนค่ะ
ว้า
อะไร ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายประจำปี ไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว มา นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมด หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย
แบงค์อีกรอบอีกรอบ
อะไร อีกรอบอันนี้นานทุกปีเลยอ่ะถ่ายนานทุกปีเลยอ่ะโอ้ มา ค่ะน้องเจน
เราจะไปว่าไง
นี่ค่ะนี่ ชื่อเมยค่ะคนนี้วิ่งหลบ วิ่งหลบ ค่ะโอ้ยสวย
มีอะไร
นี่ค่ะน้องนิ่มน้องตาวนะคะ
การเล่นเกมมันมีแล้ว
เพลง
เออ
น้องมดค่ะ
เพลง
อาจารย์สมยงค่ะ